สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าด้วยจ้า มาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจะเป็นแนวทางของวันศุกร์วันที่ ยี่สิบเจ็ดจะเดือน สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดจ้า ก่อนสิไปรับชมฮานอยมัดรวมมื้อนี้ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งผลของมื้อวานกันก่อนจะสำหรับฮานอยมัดรวมวันที่ ยี่สิบหกจ้า สำหรับเลขเด่นจะให้ไปที่เด่น สี่เจ็ดวิ่งรูดจะสำหรับมัดรวม ผลจ้าสามตัวบน รอบเฉพาะกิจจ้าเมื่อวานนี่หกชนเนาะเด่นหกของเฮากันให้ชุดกันจ้าอยู่ชุดกัน สำหรับเฉพาะกิจสามตัวบนเจ็ดแปดศูนย์ อ่าแปดศูนย์เจ็ดเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดของเฮาเฉพาะกิจมาหลักร้อยเนาะสองตัวล่างเฉพาะกิจห้าสี่สำหรับห้าสี่มื้อนี้ข้ามห้าสี่เนาะจะน้อยเฉพาะกิจล่างมาห้าสี่จะเข้าเด่นสี่วิ่งรูดสี่จะโอ้โหพอขามเด็ก พี่น้องปุ๊บเข้าก็มาปั๊บเลย สำหรับรอบ พิเศษจะสามตัวบนศูนย์หกหกอ่าหกหกเบิ้ลมาเต็มเต็มตัวนี้เต็มเต็มอ่าอย่างที่อาจารย์เคยบอกไปเนาะเมื่อวาน ฮานอยมาร่วมกับแยกน้อยนี่คือชนหกเนาะ สำหรับแยกน้อยกับชนกันสองน้อย เด่นหกหกสำหรับ มัดรวมนี่ก็คือหกชนกันแบบโอ้โหหลายตัวกันเลยทีเดียวอ่ะถือว่ามาได้แบบเน้นๆเนาะหกหกจ้า สำหรับสองตัวล่างพิเศษสี่ศูนย์จะสำหรับสี่ศูนย์จับคู่พลาดไปจะพิเศษเกือบเด้งบนล่างเนาะเด่นสี่ไม่รู้สี่มาจากแต่ว่าจับคู่พลาดไปสี่ศูนย์ สำหรับรอบปกติสี่หกศูนย์สำหรับหกศูนย์เข่าตัวเน้นเต็มเต็มตรงตรงๆจ้าชุดการโอ้โหสามตัวบนสี่หกศูนย์บริจับให้เลยเนาะ สี่ หกศูนย์เนาะจ้าอือหือ สูตรสามตัวไอ้จอยมีอีกสูตร อ่าตัวเน้นเต็มเต็มจ้าหกศูนย์ตรงตรง สองตัวล่างรอบปกติหนึ่งศูนย์ผ่านไป รอบ Vip จะสามตัวบน เจ็ดเจ็ดสี่สำหรับเจ็ดเจ็ดสี่มาคู่เด่นเต็มเต็มเลยเนาะเด่นเจ็ดวิ่งรูดเจ็ดของเราทางหลัก สิบหลักร้อยเนาะจ้า เด่นสี่วิ่งรูดสี่มาสี่เจ็ดสี่จับคู่เข้าสี่เจ็ดจะตัวเน้นเต็มเต็มชุดเด่นเต็มเต็มสองตัวล่างห้าแปดพลาดไป อ่าสำหรับฮานอยของเฮาก็คือตามนี้เลยเนาะยินดีกับคนที่ตามยินดีกับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ตามนะจ๊ะสำหรับสุดสามตัวของเฮา พลาดไปจ้ะมื้อนี้บ่ได้จับเจ็ดเจ็ดสี่ให้เราจะจับให้แต่ หกสี่หกเนาะจ้ะเลขหามจะเข้ามาศูนย์ศูนย์หกโอ้โหส่วนสี่หกศูนย์กับบริจับหายเนาะเจ็ดเจ็ดสี่กับบริจับหายเนาะจ้ะโอ้โหเจ็ดเจ็ดสี่เนาะคู่เด่น อ่าผ่านไปสำหรับสุดสามตัวของเฮาจะสุดสองตัวของเฮามื้อนี้ถือว่าปังสามน้อยเต็มเต็มสำหรับตัวประกบคู่มื้อนี้ขาดแค่รอบเฉพาะกิจ ห้าสี่สี่ห้าอย่างเดียวเลยเนาะสิครบสี่น้อยเต็มเต็มจ้าโอ้โหปังอ่ะข่าวตัวได้แบบได้สามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้นอกจากแอดจอยจะได้มีกำลังใจว่างแนวทางจากสำหรับสุดสามตัวของเฮาคู่นี่ก็คือ โอ้ให้สี่หนึ่งหนึ่งเนาะเขามาเจ็ดเจ็ดสี่เนาะจ้ะ วันที่ยี่สิบเจ็ดตามรุ่นกันต่อจ้าสำหรับฮานอยแยกน้อยเมื่อวานก็ถือว่าปังเนาะโอ้โหแนวทางฮานอยช่วงนี้เนาะจ้ะ แยกน้อยก็จับคู่เข่าสองน้อยเต็มเต็มส่วนน้อยแรกนี่คือมาเบิ้ลหกหกเนาะเข่าเด่นหกวิ่งรูดหกจ้ะ อ่าลงให้สองสูตรจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยเนาะจะมีมัดรวมกับ แยกน้อยจ้ะ สำหรับมัดรวมวันนี้ให้ไปที่เด่น สามเก้าวิ่งลูดจ้ะ จับคู่เด่นสามรูดสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สำหรับเก้าจ้ะเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองเก้าสามอ่าสุดเด่นเก้าสามสำหรับตัวกันจากกันสี่มี สี่หก สี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้าอยู่ชุดกันจะสี่เก้าเก้าสี่ตัวเดียวกันเนาะ สามตัวบน สี่เก้าสาม แปดหกสี่ สามหกแปด สี่สี่สาม ตัวเน้นจ้า แปดหกสี่ กับ สามหกแปด กัน สี่แปดสี่เก้าจ้ะ เก้าสามเก้าสองอ่าเก้าสามเก้าศูนย์ละกันจ้ะ สามหกสามเจ็ดสำหรับเด่นสามจุดสาม สำหรับมัดรวมแอดจอยให้สี่น้อยจะเฉพาะกิจถึง Vip จะสำหรับมัดรวมจะรวมพี่น้อง เอฟ ซี มาอยู่ในฮานอยรอบใดเนาะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮากะ ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณากันอีกที่หนึ่งละกันเนาะจะเผื่อมีตัวมักตัวชอบกะคอยตามเนาะแนวทางค่ะมีข่าวมีรูดเนาะจะผิดพลาด ประการใดกะขอโทษขออภัยไว้ด้วยละค่ะเนาะจะมื้อนี้กะคอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละค่ะเนาะจ้ะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่ เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้าชอบถ้าถูกใจฝากกดติดตามแล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้จะเพื่อจะได้บ่พลาดแนวทาง ต่อๆไปจะแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้ทุกวันจ้าสวัสดีจ้า